รวมใจไทยหนึ่งเดียววันนี้ไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ชายแดนกับการเตรียมพร้อมอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ โดยที่จังหวัดสระแก้วได้มีการซ้อมแผนอพยพประชาชนแนวชายแดน เตรียมพร้อมรับหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมกับพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตรวจเยี่ยมกับการฝึกซ้อมแผนอพยพประชาชนจากพื้นที่ชายแดนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการภาวะวิกฤตและสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น โดยมีหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าร่วมบูรณาการฝึกซ้อมอย่างพร้อมเพรียง
การซ้อมแผนครั้งนี้จำลองสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอำเภอโคกสูง และเป็นการอพยพประชาชนจาก สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภอวัฒนานคร และอำเภอคลองหาด ไปยังศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้ว มีการควบคุมการเคลื่อนย้ายและดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เริ่มเปิดสัญญาณเตือนภัย เวลา เก้านาฬิกา ประชาชนได้รับการรวบรวมโดยผู้นำชุมชน และอพยพโดยรถขององค์การบริหารส่วนตำบลไปยังพื้นที่ปลอดภัยตามแผน
ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ การจัดพื้นที่พักอาศัย การดูแลด้านสาธารณสุข อาหารและน้ำดื่ม รวมถึงการถอดบทเรียนและประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อสรุปจุดแข็งจุดอ่อน ปัญหาอุปสรรค และแนวทางพัฒนาแผนอพยพประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ทางด้านผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาชื่นชมการบูรณาการทำงานของจังหวัดสระแก้ว ที่ระดมกำลังจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมฝึกซ้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมยืนยันว่ากองกำลังบูรพาจะสนับสนุนและประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิด เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนค่ะ